สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋วนิวทอยกลับมาแล้วนะคะ
พาแคมูลมาทำไมคะเด็กจิ๋ว
แต่ว่า ยังไม่บอกค่ะ ก็คือว่าเด็กจิ๋วนิวทอยไม่ได้มาแนะนำของเล่นใหม่นะคะมาแนะนำของเล่นเก่าอะมีของเล่นเก่าอยู่เลยทำไงดีอะคะ
อ๋อน้องพิมมีของเล่นเก่าเยอะมาก บางอันก็ไม่ได้เล่น
ใช
บางอันเลย่วัยแล้วเขาโตแล้วก็จะเป็นของเล่นเบบีน้อยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วจะเอาไปทำอะไรดีคะ ของเล่นเก่า
ไม่รู้ค่ะ เอาไปบริจาคดีกว่านะคะ
เราก็เลยเกิดโครงการขึ้นมาค่ะ โครงการนี้มีชื่อว่า
โครงการของดีๆให้เธอ
ของเล่นดีๆให้เธอ ซึ่งชื่อโครงการนี้นะคะ เด็กจิ๋วเขาเป็นคนตั้งเองเลย เย้ ของเล่นดีๆให้เธอ พิมคะแล้วอันเนี้ยของเล่นพวกนี้เราจะไปบริจาคที่ไหนล่ะคะ
คะ
น้องพิมรู้ไหม
ไปบริจาค เด็กคนที่เขาแบบว่า ไม่มีของเล่นหรืออาจที่เขาจะคุณแม่เขาไม่เคยซื้อของเล่นให้เลยนะคะ
ก็คือว่า
อาจจะมีคนนี้หน่อยนะคะ
เราจะไปบริจาคให้กับเด็กๆที่เขาไม่มีโอกาสได้เล่นของเล่นแบบนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปหาว่าที่ไหนที่เด็กเขาต้องการของเล่น ซึ่งของเล่นของเราเนี่ยบางทีเราไม่ได้ใช้แล้วเก็บใส่ลังไว้หรือบางทีใส่กล่องจนฝุ่นจับมันอาจจะเป็นของเล่นที่แบบเด็กๆเขาได้มาแล้วมีคุณค่าสำหรับเขาอาจจะช่วยเสริมพัฒนาการเขาหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมเป็นของเล่นที่ดีสำหรับเขา
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็มาช่วยกันแบ่งปันความสุขและสนุกให้กับ
ค่ะ
เธอ ใช่ กลองนี้นะคะ น้าเอ๋คือเพื่อนของคุณแม่ให้น้องพิมมาตอนน้องพิมอายุประมาณ1ขวบ น้องพิมก็ชอบเล่นมากเลยเอามาตีเนี่ยฝึก สัมผัสกล้ามเนื้อมือฝึกฟัง อะไรอย่างเงี้ยหลายอย่าง แล้วทุกอันทุกปุ่มยังใช้ได้ดีหมด แต่ตอนนี้พิมไม่ได้เล่นแล้ว เพราะว่าพิมโตแล้ว เกินวัยแล้ว เราก็จะให้กับน้องๆ ฉะนั้นของเล่นที่เราจะเอาไปให้คนอื่นจะต้องเป็นของเล่นที่ ยังมีประโยชน์กับเขา ไม่ใช่เอาแบบหักๆทิ้งขยะไม่เอาเนาะ เราเอาแบบที่ยังดีอยู่ มีอย่างเดียวเองเหรอ
มีค่ะมีเยอะแยะเลยค่ะ
อะไรอีกคะ แม่ก็ว่าเยอะแยะเลย อ่ะเลือกมาเร็ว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 
แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงนะคะ
เจอแล้วค่ะเด็กจิ๋วค่ะ
อะไร
นี่ค่ะหมีหมีค่ะหมีหมีค่ะ
Yes!
เอาเร็ว
ไหนมีอะไรบริจาคคะเด็กจิ๋วคะ
มาดูของบริจาคก่อนมีอะไรบ้างคะ
การ์ดอุโน่นะคะ
อุโน่หนูยังเล่นอยู่เลยอะ
ยังไม่ได้เล่นเลยค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยค่ะลูกยังไม่ได้เล่นเลย
ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเหรอคะ
ค่ะจะมีของเล่นหยอดบล็อกอ่ะน้องพิมเล่น อันนี้น้องพิมก็ชอบเล่นมากๆเลยตอนเล็กๆอ่ะฝึก
จำได้ไหมคะเด็กจิ๋ว
กล้ามเนื้อมือเหมือนกันฝึกสังเกตเนี่ยเป็นรูปทรงต่างๆแล้วก็หยอดให้ตรงเรามีทั้ง3อันเราแบ่งให้น้องๆอันนึงนะดีไหมคะ
ดีค่ะ
น้องพิมจะแบ่งอันไหน แบบไหนดีคะให้น้องๆ เอาอันนี้ไหมสีสวยแล้วก็มีกิ้งกิ้งตัวเลขตรงนี้ด้วยเอาไหมคะ เอาอันนี้ให้น้องๆนะ
เอาค่ะ
ส่วนอันอื่นเราขอเก็บไว้ก่อนนะ
เอา
เพราะบางทีน้องพิมยังเล่นอยู่เลยอะนะคะ นะ
โอเคค่ะ
โอเค
อ๋อเล่นเพลินเลยค่ะเด็กจิ๋วค่ะ
อะไรอีก มีอะไรอีกคะ มีอะไรอีกคะ อันนั้นอะไรคะ
ฝาอีกค่ะ
ตัวต่อ อ๋อ อันนี้ก็จะให้ด้วยใช่ไหมคะ
ต่อ เชื่อค่ะแต่ว่า คือสามอันมันน้อยเกินไปค่ะน้องพิมว่า เราไป หาอีกที่นึงดีกว่านะคะ
โอ้ ตายแล้วเยอะเลยเหรอคะ โอ้โห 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 มากมายค่ะ อันนี้คือลังที่ป๊าป๊ากับคุณแม่เก็บเอาไว้ใช่ไหมคะ เรามาดูซิว่ามีอะไรบ้างใช่ไหม โอ้โห เต็มกล้องไปหมดเลย
น้องพิมพ์ขันลงไปอยู่
อ๋อไม่ได้ค่ะ นี่ไม่เล่น
ถ้าหนูอยู่หนูป้าบริจาคหนูด้วยนะอ่ะ
ไม่เอาค่ะ
นะ
ไม่บริจาคค่ะ ไม่บริจาคนะคะ ว้ายนะคะ ที่เราเก็บมาจากในลังก็คืออันนี้ นี่น้องพีม อันนี้มันเป็น
โอเคนะคะ
ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีชื่อด้วย ประมาณว่า ก้อนมหัศจรรย์ ไม่ใช่มันมีชื่ออะ
โตโปดีปีดีเป
แม่ลืม
แม่คะไอโฟนหนูร้องแล้ว
เสียงอะไรคะ ไอโฟนร้อง คืออันนี้มันดีมากเลย มันก็จะมีแบบฝึกทักษะหลายอย่าง หมุนหมุน มีไมโครโฟนนะคะ
ไม่ค่อยมั่นใจอ่ะ
มีโยกโยก คือมันจะมีเสียง
อ๋ออยู่บน
มีกดแล้วลูกบอลจะเด้งแบบนี้นะคะ
ลิ้นชักข้างล่างอ่ะอ๋อค่ะค่ะ
แล้วอันนี้ก็มีกดแล้วมีเสียง
ข้างล่างค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่ถ่านค่ะ
เด็กจิ๋วเป็นไรคะเด็กจิ๋ว
<laughs> มันจะมี station หนึ่งที่มีโทรศัพท์อยู่ไหนนี่ไงเขาเอาโทรศัพท์มาเล่น
โอเคนะคะก็คือแบบ
มือถือมือถือ
ไม่ใช่ค่ะ คือก็อยู่ที่โต๊ะทำงานข้างล่างค่ะอยู่ที่โต๊ะทำงานข้างล่าง
เดี๋ยวอันนี้ให้ด้วยนะคะ คุยกับใครคะ
คุยกับเพื่อนพนักงาน
เพื่อนพนักงาน
คือในพิมพ์ตัดใจเลยค่ะในพิมพ์เสียสละให้คนอื่นนะคะเพราะว่ามันประโยชน์มากกว่าน้ำพิมพ์นะคะ
ดีมากค่ะ
ชุดนี้นี่เด็กจิ๋วยังเล่นอยู่เลยนะเนี่ยเชื่อไหม
ใช่ เขาชอบอยู่เลยเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นเพิ่งซื้อแล้วเพิ่งเล่นไปเองแต่ว่า
นะคะ
น้องพิมมีแบบนี้เยอะหลายอันแล้วใช่ไหมลูก เป็นดินน้ำมัน
ใช่ค่ะ
เพลโด แล้วก็ปั๊มเป็นรูปสัตว์แต่เป็นปลาหมึก ปลาวาฬปลาดาวปลาฉลามปูอะไรแบบนี้ น่ารักมาก นี่นะคะ มันยังเก็บอยู่ในกล่องเรียบร้อยเหมือนเดิม น้องๆคะเวลาเราเล่นของเล่นเสร็จเราก็จะต้องเก็บไหม
เก็บของค่ะ
เก็บใส่กล่องให้จะสังเกตว่าของเล่นน้องพิมพ์นะคะ ข้างหลังป๊าป๊าก็จะเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย นะคะ บางทีน้องพิมพ์ก็เล่นกระจายเหมือนกันนะ เราก็ต้องคอยเก็บคอยบอกให้เก็บกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นนี่เยอะแยะเลยลูก ลูกโบลิ่ง เดี๋ยวตายแล้วลูกขอโทษ
ชื่อโบลิ่งค่ะหนูเล่นเก่งมากเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ขอให้ไกลๆนะคะน้องพี่อีกที
โยน สไตล์เลยนะคะ
ไปยังสูงสั้น อะไรบริจาคค่ะยกไปฝั่ง
ยกไปฝั่งนู้นเอาไปเรียงดีๆค่ะลูกเรียงดีๆ
ป๋อมแปมนี่บริจาคนะคะเอาไว้ฝั่งนี้
นี่แล้วต่อไปนี่ยังไม่ได้แกะจากห่อเลยอะค่ะ
อ๋อ
เป็นของเล่นคุณหมอซึ่งน้องพิมพ์ได้รางวัลมาจากที่โรงเรียนใช่ไหมโรงเรียนแคสภาษาอังกฤษ
แต่อันนี้ไม่ค่อยอยากจับไปให้เลย
ใช่ไหมคะ อันเนี้ยเพราะว่าน้องพิมพ์เขามีชุดคุณหมอหลายชุดแล้วได้มาอีกก็เลยเดี๋ยวเอาบริจาคยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะ โอเคไหมคะ
ไม่อยากไปให้อันนี้เลย
ไม่อยากให้โอ้อันนี้หนูไม่อยากให้หรอคะหนูยังเล่นอยู่หรอ โอเคค่ะน้องๆคะน้องพิมพ์เขาไม่อยากให้เพราะเขายังเล่นอยู่ก็ไม่เป็นไรเราก็ยังไม่บริจาคเก็บเอาไว้จนน้องพิมพ์ไม่เล่นแล้วค่อยบริจาควันหลังก็ได้นะคะฉะนั้นของน้องๆก็เหมือนกันถ้าเกิดน้องๆจะบริจาคก็เอาที่ไม่ได้เล่นแล้วจริงๆถ้ายังเล่นยังรักอยู่ก็ยังเล่นต่อไปไม่ต้องเอามาบริจาคนะ
นี้
อันนี้ตุ๊กตาบินเอลซ่าที่แบบกดปุ่มแล้วมันบินติ้วๆๆขึ้นไปเนี่ยอันเนี้ยไม่บริจาคเพราะมัน
บินตกบ่อยเสียแล้วค่ะ
เสียอันนี้ไม่เอาทิ้งค่ะ
อันนี้หน้ากากเซเลอร์มูนให้เลยค่ะ
หน้ากากเซเลอร์มูนก็ให้เหรอคะ
ได้
ใช่ค่ะแต่มันขาดวิ่นอย่างนี้เลย
ไหนอันนี้มันขาดเยอะแล้วลูกเนี่ยนะคะขาดวิ่นเลยดูสิ
อ๋อเนี่ยเพิ่งเห็นข้างล่าง
เละไปหมดเลยค่ะอันนี้เราก็ไม่บริจาคนะมันเหมือนเป็นขยะค่ะลูก
แต่คำพ่อว่าหนูยังเล่นเลย
Transformer ยังเล่นอยู่แล้วมันยังดีอยู่ไหมคะลูก
ตุ๊
อันนี้ ชิ้นนี้ก็ยังไม่ได้แกะจากห่อเลยนะคะเป็นผ้าห่มแล้วก็มีตุ๊กตาน่ารัก
เจ้าของมาจากเครื่องบิน
ได้มาจากไหน ใช่สายการบินให้น้องพิมพ์มาให้น้องพิมพ์ไม่ได้ใช้ก็บริจาค โอเค อะไรอะลูก เดี๋ยวแกะดูก่อนนะคะ แล้วจะมีนอกจากของน้องพิมพ์มีของป๊าป๊าด้วยนี่เป็นพวกโมเดลของป๊าป๊าอันนี้เป็นเรื่องนีโม่นะคะนี่น่ารักมากเลยตู้โชว์ป๊าป๊าเต็มเปี่ยมแล้วนะคะก็แบ่งบางส่วนออกมาให้บ้างนี่
เหนียวหนึบเลย
น่ารักนะเนี่ยป๊าป๊าตัดใจให้มาเลยนะ1อันค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวไม่บริจาคดีคะ
ป๊าจะเปลี่ยนใจเหมือนลูก <laughs> อุ้ยต่อไปอันนี้
อันนี้คือของสุดรักของป๊าป๊ามากเลยนะ
ใช่เป็นของสะสมแมคโดนัลล์เรื่อง A Bug's Life ซึ่ง ป๊าป๊าให้มาเพราะว่าเขามี2ชุด เขาก็เลยแบ่งให้มาจริงๆ
อันนี้สุดโปรดเลยนะคะเด็กจิ๋ว
ใช่มีอีกนี่อยู่ไหนอะมีอีกนะ
มีครบชุดค่ะ
เดี๋ยวต้องหาก่อนเพราะว่ามันอยู่ในลังอะค่ะอันนี้ก็ให้นะคะเครื่องบินตอนเล็กๆพิมพ์ชอบมากเลยอะ
จำได้ไหมคะเด็กจิ๋ว
เนี่ยเขาอยากได้มากแล้วพอได้เขาดีใจสุดๆกดแล้วมันมีเสียงแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วแม่คาดว่าถ่านหมด นะคะเป็น เบแม็กอะ
เฮ้ยยังไงหนูชอบ
เบแม็กและเพื่อนนี่เรื่อง Big Hero 6 นี่
พี่เราสิหนูไม่ค่อยอยากให้เนี่ยมันเป็นเรื่องโปรดหนูเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้ป๊าป๊าเขาบอกว่า เขาซื้อมาเป็นของจีนของจีนมัน แล้วป๊าเขาเลยชอบมากเขาอยากได้แบบของแท้เขาเลยไปซื้อของแท้มา อันนี้มันเลยซ้ำมี2ชุดก็เลยให้ชุดหนึ่งนะคะให้น้องๆเอาไปเล่น นี่เรื่อง Monster Inc. จริงด้วยนี่นะคะ นี่เรื่อง Monster Inc. ป๊าป๊าเขาไปซื้อของแท้มาแล้ว เขาก็เลยมี2ชุด อันนี้นะคะ ตุ๊กตาหมีแฝด จริงๆแล้วอันนี้ได้มาจาก
แพงนะเนี่ยแพงนะคะเนี่ย
ใช่ มาจาก Teddy Bear Museum ที่เกาหลีนะคะ เกาะเจจู คือทางทัวร์ที่เราไปเขาแจกให้คนละตัว เราก็ยังไม่ได้เล่นเลย เรามีเยอะมาก เพราะว่าเราไปกันหลายคนใช่ไหม เขาก็ให้มาคนละตัว
จริงเหรอคะ
อันนี้ น้องพิมพ์ได้มาจากไหนจำได้ไหมคะ
ก็ที่เรียนพิเศษเลย
ที่แคส ถ้าน้องพิมพ์เขาพูดภาษาอังกฤษเยอะๆต่อวันเนี่ย คุณครูก็จะให้คะแนนให้เหรียญ ได้เหรียญเยอะๆเอาไปแลกของ น้องพิมพ์ก็แลกมา แล้วก็อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปบริจาคด้วยนะ เอาไปแจก มีของเล่นตั้งแต่คุณแม่กับป๊าเด็กๆเลยแบบเนี้ย
แม่ขอดูหน่อย
ใช้บีบเอาค่ะลูก บีบไหวไหม อันนี้ด้วยนะ อันนี้เราก็ให้ นี่ อันนี้เจ๋งสุด ป๊าป๊าคะ
อะไรคะ
เป็น โมเดลเขี้ยวกุด
ทำไมตัวนี้ เขาจิกหนูอ่ะตัวนี้เขาจิก
อันนี้ป๊าป๊าก็มี2ชุดค่ะ ป๊าป๊าซื้อมาซ้ำอีกแล้ว ป๊าป๊าก็เลย ให้ชุดหนึ่งโอเคไหม บัตร K Credit Card ก็คือบัตรเครดิตของกสิกรแจกมานะคะ น่ารักมากเลยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้องพิมพ์เล็กๆอ่ะเขาชอบตัวนี้มากเขาจะอุ้มไปไหนมาไหนด้วยเล่นตลอด แต่ตอนนี้เขาก็มีหมีจิ๋วแล้ว ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้แล้ว
เฮ้ยจริงๆหนูจำได้หนูเคยรักมันมาก
ใช
จริงเหรอ่จำได้จริงเหรอลูก
<laughs> จำได้เหรอ แล้วก็อันเนี้ยป๊าป๊าเอาไงดีอ่ะ จริงๆอันเนี้ยสนุกมากเลยนะ ไว้นับคะแนนแล้วก็ทุบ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  ถ้าเกิดว่ามันแดงที่หัวไหนอ่ะ เราก็ทุบที่นั่นแต่
ทุบหัวตัวตุนค่ะ
ใช่
ยังเล่นได้อยู่ค่ะ
เริ่มยัง เล่นได้อยู่เหรอคะ
ได้
คุณแม่จะไปกดปิดเดี๋ยวคุณแม่งง แต่ว่ามันจะต้องมีไม้ที่ทุบอ่ะ
ไม้เจ๊งหมดแล้ว
ไม้เจ๊ง แต่อันนี้ใช้ตอนหลังเราเล่นเราก็เลยเอามือทุบได้ เอามือทุบแบบนี้ โอเคไหม ไปเป็นที่คาดผมอันเนี้ย จริงๆแล้วเปิดสวิตช์แล้วมันจะมีไฟติดแว๊บๆๆแต่ว่ากลไกของไฟมันเสียแล้วเนี่ย คุณแม่ดึงออกเลยดีกว่าเนาะ มันมีสายไฟอยู่ข้างในเนี่ย เดี๋ยวต้องไกลมาตัด มีหลอดไฟอยู่ข้างในเนี่ยแบบเนี้ย แต่ที่ตัวที่คาดผมยังใช้การได้อยู่เลยอ่ะ คาดแล้วก็ยังน่ารักอยู่เลยใช่ไหม ใช้ให้ที่คาดผมแต่เดี๋ยวตัดตรงนี้ออกนะคะ หน้ากากเขาเรียกอะไรตัวอะไรคะป๊าป๊าเนี่ย Power Ranger เหรอ แม่เรียกไม่ถูก มนุษย์ไฟฟ้า5สี 6สีอะไรเนี่ยค่ะ เต็มเลย อันนี้ยังดีอยู่เลยนะคะ แต่ว่าเชือกหลุดเดี๋ยวเราร้อยเชือกใหม่ แล้วก็ให้ได้เลย นี่ตัวอะไรอะคะป๊าป๊า
อืมมดอะไรสักอย่างไม่รู้จักอ่ะ
ตัวนี้ไม่เอาไม่ให้ละกันเนาะ เพราะมันขาดแล้วเจ๊งอย่างเงี้ยไม่ดีทิ้งไปค่ะ
โอ้ย
<laughs> สวัสดีจ้าเด็กจิ๋ว นี่หนูจำได้ป่ะตอนเล็กๆปาเล่นกับหนูทุกวันเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลใครโทรมา ฮัลโหลสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเจ้ากบ นี่นะตอนเล็กๆป๊าป๊าเล่านิทานแต่งเองแล้วก็เล่นกับพิมพ์ทุกวันเลยเป็นกบกับกวางเนี่ย อันนี้เราให้น้องด้วยนะให้น้องๆไปเล่นไก่นี้ทำอะไรอะคะไข่ลานได้ป่ะ
กระโดดกระโดดค่ะ
เอาเสียนี่คะอ๋อไม่เสียไม่เสีย ไขลานแล้วมันเดินได้ค่ะเดี๋ยว นี่ไงนี่ไงหูไก่กระโดดจิกจิกจิก อันนี้ก็เจ๋งนะอย่างของเหล่านี้ก็ เราก็บริจาคได้เป็นหมอนผ้าห่มซึ่งบางทีแบบสมัครบัตรเครดิตโน่นนี่แล้วเขาให้มาแล้วเราก็มีเยอะมากเลยนะคะเต็มบ้าน
ค่อยอ่ะไม่ค่อยอยาก อ๋อ ใช่
เนี่ยเผื่อคนอื่นเขาจะได้ใช้มีประโยชน์แกะออกมาเป็นผ้าห่มนวมนิ่มๆเลยจริงๆแล้วมันมีอีกเยอะมากเลยนะคะถ้าอธิบายเอามาโชว์หมดเนี่ยสงสัยคลิปจะยาวเกินนะคะ
ใช่ คือไม่ค่อยบอก
วันหลังค่ะวันหลัง
วันหลังเนาะหรือยังไงดี
วันหลังค่ะ
แม่ค่ะ
คะ
เราว่าเรามาชวนเพื่อนๆกันบริจาคดีไหมคะ
ดีค่ะ
บริจาคนะคะ
ใช่โครงการชื่อว่า
โครงการของเล่นดีๆให้เธอ
ของเล่นดีๆให้เธอชื่อว่าของเล่นดีๆให้เธอเนี่ยพิมพ์เขาเป็นคนคิดเองคุณแม่กับป๊าถามว่าเนี่ยเราจะบริจาคของเล่นให้กับ น้องๆเพื่อนๆจะชื่ออะไรดีนะน้องพิมพ์บอกของเล่นดีๆให้เธอคุณแม่ก็เลยบอกเอ้ยดีมากเลยเพราะว่ามันมีความหมายอ่ะของเล่นดีๆก็คือให้เธอก็คือว่าของเล่นที่เราไม่ได้เล่นแล้วอ่ะแล้วยังดีอยู่อย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ มีคุณค่าแล้วก็ดีมากเป็นของดีสำหรับคนอื่นก็ได้
เพื่อนๆค่ะน้ำพิมพ์มาชวนเพื่อนๆบริจาคของเล่นแบบน้องพิมพ์นะคะเพื่อนๆเอาของเล่นส่งมาให้น้ำพิมพ์นะคะน้ำพิมพ์แล้วน้ำพิมพ์ก็จะเอามารวบรวมอีกทีนึงนะคะแล้วก็เอาไปแจกทีเดียวเลยค่ะ
เอาไปบริจาคค่ะ
เอาไปบริจาคเอ้ยความจงเสียงเลย
<chuckles>
แม่ค่ะสรุปแล้วเราจะบริจาคที่ไหนคะ
ค่ะ ที่ไหนก็คือเราดูไว้หลายที่มากเลยแล้วก็มีการติดต่อสอบถามไปหลายที่ว่ามีหน่วยงานไหน เขาอยากได้หรืออย่างเช่นสถานรับเลี้ยงเด็กหรือโรงพยาบาลเด็กหรือว่าตามโรงเรียนในชนบทซึ่งคุณแม่ก็ว่าให้น้องๆเนี่ย เอาของเล่นที่ไม่ได้เล่นแล้วแล้วก็ยังดีอยู่เนี่ยส่งมาให้เราแล้วเราก็จะเอามาคัดเลือกว่าอันไหนเหมาะสมกับที่ไหนแล้วก็เราจะเป็นตัวแทนไปบริจาคให้นะคะ
ใช่
ซึ่ง ของเล่นเนี่ยก็เดี๋ยวเราควรจะแพ็คมาดีๆนิดนึงนะเวลาที่เอาไปบริจาคมันจะได้ง่ายหน่อยไม่ใช่แบบเป็นกองๆเละๆแบบนี้นะคะอย่างเช่นใช่ไหมคะ เราก็เอาถุงมาค่ะถุงแกงแบบนี้นะคะ สมมุติว่าอย่าง Bug Life อันนี้นะคะเป็นเซตเราก็ใส่รวมกันค่ะ แต่ถุงเราตอนนี้เราเอาตัวอย่างถุงมาแค่ไซส์เดียวอาจจะเล็กไปนิดนึง นะคะแล้วก็มัดค่ะอย่างนี้ควรถ้ามันมีฝุ่นควรจะทำความสะอาดมาให้นิดนึงเนาะ โอเคค่ะแล้วเราก็มัดค่ะ มัดยาง
ของเราก็
เป็นหนึ่งหรือจะเอาแม็
ขอ เอา
กก็ได้จะได้สวยๆได้เป็นเซตอย่างเงี้ยมันจะดูมีคุณค่ามากกว่าด้วยคนที่ได้ก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวเป็นเซตไม่ใช่แบบได้มากระจายกระจายอันนี้ตัวนั่นตัวอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆ
โอเคนะ
มีตุ๊กตาไม่ได้ครบเซตแต่อยากบริจาคก็ได้ไม่เป็นไรค่ะเป็นตัวตัวก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นเซตก็ได้เหมือนกันนี่นะคะจริงๆมีหนึ่งตัวก็ใส่ถุงได้อย่างนี้
แม่ค่ะหนูอยาก
มันจะดูดีใช่ไหมลูกมันเหมือนมันจะดูเหมือนของใหม่อะใส่ถุงแล้วแบบคนที่ได้เขาจะได้รู้สึกดีไงไม่รู้สึกว่ามันเป็นเศษเศษเนี่ยแล้วทำอย่างนี้ก็ได้แล้วเอาแม็กมันจะดูดีเห็นไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดน้องๆอยากร่วมบริจาคกับน้องพริมแต่ไม่มีถุงหรือไม่สะดวกแพ็คเนี่ยส่งมาเป็นชิ้นก็ได้เดี๋ยวคุณแม่มาแพ็คให้แต่ถ้าคุณช่วยคุณแม่ทำแบบนี้ได้ก็ดีเพราะว่าถ้าเยอะๆเดี๋ยวคุณแม่ก็จะไม่ไหว
แม่ค่ะหนู
ส่งของเล่นมาที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะเป็นตู้ปนซึ่งตอนนี้คุณแม่ยังไม่รู้ว่าเลขที่อะไรอ่ะเพราะว่าเรากำลังไปขอทำเรื่องเปิดอยู่
โอเคนะน้องพิมพ์ลงทุนเปิดเครื่องปอนอเพื่องานนี้เลย
ตู้ปอนอไม่ใช่เครื่องปอนอค่ะ
ตู้ปอน
ตู้ปอนอด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวจะขึ้น
เดี๋ยวเด็กจิ๋วตู้ปอนอคืออะไรคะรู้ไหมคะ
ตู้ปอนอรู้จักไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ ก็คือเดี๋ยวเขาจะส่งของมาแล้วก็ไปไว้ในตู้ไปรษณีย์ที่อยู่ที่ทำการไปรษณีย์ไม่ต้องส่งมาที่บ้านเราไงมันจะเยอะใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะ
ก็แล้วเดี๋ยวพอ ทุกๆอาทิตย์หรือวันเว้นวันอะไรเงี้ยเราก็ไปเอาของมาเราสะดวกก็ไปเอามาแม่เนี่ยแหละค่ะ
ใครไปเอาคะ
แม่ค่ะเวลาเพื่อนๆส่งของมาเนี่ยค่ะเพื่อนๆจะเขียนจดหมายมาด้วยก็ได้นะคะคืออธิบายไม่ค่อยถูกค่ะก็คือแบบ
<laughs> อะไรคะเด็กจิ๋ว
เขียนมาคุย
เขียนมาคุยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือว่าเขียนจดหมายมาด้วยใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเวลาถ้าใครอยากเขียนนะไม่เขียนก็ไม่เป็นไรแล้วพอมีคนส่งมาน้องพิมก็จะมาแกะให้เพื่อนๆดูว่ามีใครส่งอะไรกันมาบ้างคะอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีใครเขียนอะไรกันมาบ้างคะอย่างเงี้ยค่ะโครงการชื่อว่า
โครงการของเล่นดีๆให้เธอค่ะซึ่งเธอคนนั้นนะคะอาจจะเป็น เด็กที่ไม่เคยมีของเล่นดีๆแบบนี้มาก็ได้นะ
ใช่
สำหรับคลิปนี้ลาไปนะคะเพื่อนๆอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกด IG เด็กจิ๋วด้วยนะคะบ๊ายบาย
IG กับ Facebook ชื่ออะไรนะ
ชื่อ DekJewChillOut ค่ะบ๊ายบาย โอ้แต่เดี๋ยวนะคะก็คือของเล่นในร้านน้ำพิมพ์มีเยอะเลยนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดน้ำพิมพ์เอามาให้ดูตอนนี้น้ำพิมพ์คงไม่ไหวแน่นอนนะคะ
มากเยอะมาก มาดูวันหลังเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเควันหลังเอามาให้ดูใหม่นะ
บ๊ายบา ย